รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับและขอต้อนรับเข้าสู่รายการรู้ทันสื่อกับผมตูนวรัตน์วานิชวัฒนากุลนะครับรายการที่จะบอกเล่าเรื่องราวของสื่อแต่ละประเภทเพื่อให้คุณผู้ชมได้ทำความเข้าใจคิดตามอย่างมีวิจารณญาณนะครับจะได้ไม่หลงเป็นเหยื่อใครง่ายๆและใช้ประโยชน์จากสื่อนั้นๆได้อย่างเต็มที่นั่นเองครับคุณผู้ชมที่ดูรายการเราอยู่ตอนนี้มีท่านไหนเป็นขาช็อปบ้างไหมชอบซื้อเสื้อผ้าแฟชั่นตามเทรนด์ตลอดเวลานะฮะบางคนดูอยู่อาจจะบอกว่าเอ้ยไม่เป็นหรอกใครจะเป็นแบบนั้นฟุ่มเฟือยบางคนรีบพยักหน้าเลยฉันเองฉันเองความชอบของแต่ละคนก็ต่างกันไปนั่นเองนะครับ
เฮ้ย นานๆนี่จะหยุดเนาะ
มันนะ
เฮ้ยพวกแก วันนี้ว่างเปล่า
ทำไมมีอะไรอ่ะ
ว่างไหม
อืม
พอดีว่า เสื้อผ้าฉันน่ะมันไม่มีอะไรจะใส่แล้วว่าไปช้อปปิ้งเป็นเพื่อนหน่อยสิ
โอ้ โห ไอที่อยู่ในตู้เสื้อผ้าเนี่ยเป็นกองกองน่ะยังใส่แทบไม่ทันจะครบเลยซื้อใหม่อีกแล้ว
อืม มันคือมันคือมันคือมันเยอะมากเลยนะฝันเข้าใจป่ะมันเยอะมาก
เออ เปลืองเงิน เออ
มันเป็นของจ๊อบจี้ เราอยากได้แบบแบรนด์แท้แบรนด์เนมหรูๆเดินแบบสะพายอ้าวกิ๊บกิ้วเงี้ย
โอ้ตาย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 ไม่เอาหรอกมันหยุดทั้งทีหนึ่งมันหยุดทั้งทีหนึ่งพักผ่อนพักผ่อนเออดูทีวีดูทีวีอ่ะเปลี่ยนช่องเปลี่ยนช่องเออ
อื มไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไปอ่ะไม่ไปไม่ไป อยากพักผ่อนอืม
ไปเป็นเพื่อนหน่อย
โอ้
เฮ้
อุ้ย
เอ อ
อะไร
นู่นนู่นให้นี้ไป
ให้พี่ซีพาไปนะจะอ้อนให้พี่ซีพาไปอืม
สิ นะ ไปเป็นเพื่อนเขาหน่อยสินะจะจ้านะจ๊ะ
อืม
โอ้ไม่เอา
เขาไปคน
แล้วของที่มันมีอยู่มันใส่ไม่ได้หรอตั้งเยอะแยะ
เขาไปคนเดียวมันเหงาใจไงแบบว่าเออเดินเดี๋ยวผู้ชายแซวเขินอะไรเงี้ยไปเป็นเพื่อนหน่อย
ฟันฟันฟันถามก่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไปใส่ซ้ำๆกันก็ได้นะเนี่ยอยากจะบอกเสื้อผ้าไม่ต้องซักก็ได้เราใส่ทั้งทีนึงเนี่ยดูนี้เนี่ยตัวนี้เจ็ดวันแล้วเนี่ย
อืม
โนนึก
ว่าละ ได้กลิ่นเหมือนศพเน่าเลย นี่แกใส่มาได้ไงเจ็ดวันเนี่ยถามหน่อยชีวิตแกลำบากขนาดนั้นเลยเหรอฮะทุกเครื่องซักผ้าไม่มีหรือยังไงฮะหลังบ้านก็มีเนี่ยซ่อม
ก็เกิน
ไม่น่า
ให้แล้วแล้วก็หมั่นซักกันบ้างดิเกินไปชีวิตมันจะมา
ไม่น่าอยู่บ้านเดียวกันได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนใจเย็นทุกคนใจเย็นใจเย็น
อะไรขนาดนั้นเนี่ย โอ้
ใจเย็นทุกคนถือว่าไม่ได้ยินที่พูดไม่มีอะไรไม่มีอะไรเอออะไร
เฮ้ยนี่ไงแบรนด์นี้เลยนี่มันจะฟรังเลยนะเนี่ยใส่แล้วมันเลิศหรูมากเลย
โห ฟรังโทนหรือเปล่า
ได้เลยพี่
ฝรั่งเศส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเลยพี่ซีอันนี้ต้องไป
ไหน
อืม
ของมันต้องมี ไปพี่ซีไปเลย เอา
แก้วจริงเหรอ
ไปเป็นพี่จะไปซื้อเหรอแบรนด์นี้นี่แบรนด์นี้ถ้าเกิดสมมติใส่นะสาวๆมองเต็มเลยนะพี่รู้ป่ะ
อืม
โอ้
เออ
นี่ถ้าดีขนาดนี้ต้องไปกันแล้วนะ
ไปเลยป่ะไป
ไป
อืมเอาไหนบอกไม่ไปไง
น้ำก่อน
เอาโอ้โห แม่
ไปละ
ที่ห้างเขามีน้ำขายนะ
ไป
เฮ้ยไปไวกว่าเราอีกเอ้า อะไร เฮ้ยเฮ้ยรอด้วยดิ
พูดถึงแฟชั่นเนี่ยรู้กันดีว่ามันเปลี่ยนไปตลอดเวลานะครับเราไปตามเทรนด์ตลอดโหก็ฟุ่มเฟือยก็สิ้นเปลืองนะฮะแต่ว่าถ้าจะตกยุคเนี่ยบางทีก็กลัวคนคนอื่นล้อบ้างอะไรบ้างแล้วแบบนี้เรามีหลักเกณฑ์หรือวิธีการในการเลือกซื้อเสื้อผ้าอย่างไรดีล่ะครับ
แทบทุกเดือนเนาะ <laughs> มันอาจจะมีเขาเรียกอะไรคอลเลกชันใหม่มาหรือว่ามันพอเราดูแล้วเราก็แบบเหมือน อยากได้อะไรอย่างเงี้ยอืม ก็เลยได้มาทั้งๆที่ไม่ได้ตั้งใจจะซื้ออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยบ่อยครับ จะซื้อก็ต่อเมื่อใส่ไม่ได้แล้ว
ซื้อเกือบทุกอาทิตย์เลยนะแบบอาทิตย์ละตัวสองตัวส่วนมากจะซื้อเสื้อเพราะว่า เป็นคนชอบใส่เสื้อยืดมันสบายดี
อ๋อไม่บ่อยนะ ซื้อเท่าที่จะใช้อ่ะก็คือไม่ได้ซื้อเยอะไม่ได้ซื้อเก็บไว้
ค่อนข้างบ่อยนะผมซื้อผ้าค่อนข้างบ่อยแล้วก็ ส่วนใหญ่จะซื้อ ชอบสะสมอะไรพวกนี้ด้วยครับเนื่องจากผมชอบซื้อพวกเครื่องแบบทหารอะไรพวกนี้
อืมถ้าจะซื้อเสื้อผ้าเนี่ย ต้องรอตัวเองขยายตัวขึ้น ก็คือตัวเองต้องรู้สึกว่าเบอร์เนี้ยมันใส่ไม่ได้แล้ว
ส่วนใหญ่เฉลี่ยแล้วเดือนหนึ่งนักประมาณ เดือนละตัวเดือนละตัวนะครับเพราะว่า เอ่อเสื้อผ้าเนี่ยอย่างเสื้อทำงานอะไรเงี้ยนะครับเราใส่ทุกวันทุกวันเนี่ยมันก็ อาจจะซีดบ้างอะไรบ้างเงี้ยหรือว่ามันมีเหตุการณ์อะไรที่จำเป็นต้องซื้ออย่างเช่นงานมีงานศพงานอะไรเงี้ยที่ต้องใช้สีนี้สีนี้อะไรเงี้ยแล้วเราไม่มี หรือเสื้อเชิ้ตเสื้อเชิ้ตขาวที่อะไรเวลาเราทำงานเนี่ย มันไม่มีเราก็ต้องไปซื้อเอามาใส่
ซื้อทุกทุกอาทิตย์อะพี่เสื้อยืดครับตัวหนึ่งสองตัวอย่างเงี้ยครับ
ไม่ค่อยบ่อยนะคะ ถ้าจะซื้อก็จะซื้อเพราะว่ามีความจำเป็นที่ต้องซื้ออย่างเช่นแบบ ใส่ไม่ได้ หรือว่ามันพังแล้วมันเก่าแล้วนะคะถึงค่อยซื้ออะค่ะ
เดือนหนึ่งประมาณสองสามครั้งอะค่ะเอ่อจะเป็นชุดทำงานมากกว่า
ปิ๊บว่านะคะปัจจัยในการเลือกการแต่งกายหรือการซื้อเสื้อผ้าเนี่ยจริงๆมันมีอยู่แค่ไม่กี่อย่างเลยผู้หญิงคนเราทุกคนอยากสวยหมด ถูกไหมคะแต่คำว่าสวยในความคิดของเรากับในความคิดของคนอื่นอะ มันต่างกันแต่ประเด็นคือเราอะไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องไปแคร์คนอื่นขนาดนั้นแค่เรามั่นใจว่าเราสวยแบบนี้เราใส่อันนี้ออกมาแล้วเรามั่นใจเราสวย เราก็ไปได้เราก็ซื้อได้แล้วอะไรเงี้ยสำหรับปิ๊บนะคะมันไม่ใช่แปลว่า คือเขาฮิตใส่กระโปรงสั้นมินิสเกิร์ตแต่ถ้าหุ่นเราไม่เอื้อเราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องไปใส่นึกออกไหมคะมันขึ้นอยู่กับว่าเรามั่นใจแค่ไหนแต่ถ้าเรามั่นใจมากๆใส่ได้แล้วเรารู้สึกว่าเราสวยเราก็ใส่ คือแค่มันอยู่ที่ อยู่ที่ความมั่นใจแล้วปิ๊บว่ากาลเทศะ ในการแต่งตัวด้วยว่าเราจะไปที่ไหนเราจะทำอะไรเราต้องพบเจอใครไหม อะไรเงี้ยค่ะมันก็ขึ้นอยู่กับหลายๆสิ่งพวกนี้มากกว่าแต่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่ว่า ฉันต้องหุ่นเท่านั้นเท่านี้ฉันถึงจะใส่รุ่นนี้รุ่นนี้ได้เสื้อแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยหลักการของการที่ว่าบุคคลนั้นมีรูปทรงรูปร่างแบบไหนเหมาะกับเสื้อผ้าแบบไหนอันนี้มันเป็นเบสิกที่รู้ไว้คือดีค่ะแปลว่าอย่างสมมุติเช่นถ้าเราเป็นคนรูปทรง pear shape pear shape แปลว่าสะโพกใหญ่ก้นใหญ่ เราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อเขาจะบอกมาว่าอ๋อใส่พวกกระโปรงทรง A line นะถูกโอเคเข้าใจมันคือเป็นหลักการในการใช้ชีวิตได้ประมาณนึงแต่อย่าไปปิดอย่าไปแค่บังคับตัวเองให้ซื้อแค่ชุดเหล่านั้นเพราะว่าเอาเข้าวันหนึ่งเราก็จะอยากอยากจะใส่รุ่นอื่นๆแบบอื่นๆบ้างอะไรเงี้ยแค่ว่ามันก็มีทรงอื่นๆที่สามารถพรางแล้วก็ทำยังไงให้มันดู สวยอย่างเมืองนอกอะค่ะเขาก็จะมีฮิตว่าฝรั่งเนี่ยเขาฮิตมากว่าการเน้นสะโพกเน้นก้นเป็นสิ่งที่ดียกตัวอย่างแบบเจโลหรือว่าคิมคาร์ดาเชียนคือเน้นสะโพกหลักๆคือฝรั่งเนี่ยการมีสะโพกใหญ่ก้นสวยเป็นเรื่องดี สำหรับเขา เพราะฉะนั้นเขาก็จะใส่อะไรที่เขาเน้น เอวเล็กนิดนึงสะโพกดูใหญ่ อันนั้นคือเป็นเรื่องดีของฝรั่ง พอเป็นคนไทยเราก็จะทำยังไงดี ถ้าเราอยากให้เราดูเอวเล็ก โอเค เราอาจจะเลือกเสื้อผ้าที่เป็นเอวสูงมากขึ้น ทรงบานออกนิดหน่อย แต่ก็ยังยังเน้นความเป็นสะโพกได้บ้าง แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องทุกอย่างคลุมแบบหลวมหลวมคลือคลืออะไรเงี้ยค่ะ มันก็ไม่จำเป็น เรื่องแบรนด์เสื้อผ้าปิ๊บว่าอันนี้มันอยู่ที่แล้วแต่บุคคลแล้วก็กำลังทรัพย์ด้วย เอาจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นที่จะต้องใส่แบรนด์เนมเสมอไป ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถที่จะเหมือนกับว่าถ้าถ้าเกิดจะต้องซื้อมาแล้วมันทำให้เราลำบากในชีวิตอะค่ะปิ๊บรู้สึกว่าการที่เราจะต้องเหมือนกับเก็บเงินเยอะๆเพื่อจะไปซื้อเพียงแค่เสื้อหนึ่งตัวเพื่อให้คนเขารู้ว่าเราใส่ยี่ห้อแบรนด์เนมนั้นๆปิ๊บว่าจริงๆมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น มีเงินเยอะมีอะไรเงี้ยค่ะร่ำรวยก็อยากจะจ่ายใช้สอยแบรนด์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าเอาจริงๆแล้วบางทีเขาไม่ได้ดูตัวเองไงคะว่าแบรนด์นั้นๆน่ะหรือว่าแบบเสื้อผ้านั้นๆอาจจะไม่พูดถึงชื่อแบรนด์ก็ได้หมายถึงว่าแบบเสื้อผ้าอันนั้นน่ะมันไม่ได้เหมาะกับบุคลิกของเขาหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคนเราเลือกมาอย่างที่บอกว่าถึงเป็นแบรนด์ก็จริงแต่ใส่มาไม่สวยก็มีเยอะแยะ
หุยหุยเสื้อผ้าร้านนั้นสวยจังเลยไปดูร้านนู้นกันมา
ได้ได้ได้
อุ้ย
อืม
หูสวยมากเลยอะ
เออ้เออร้านนี้ก็สวยดีนะแล้วดูสิเนี่ยมีรูปดาราชายด้วยเตงเห็นปะ
โอ อืม บ้าดาราผู้หญิง
เออนี่นี่ไงนี่ไงเห็นปะเห็นปะเห็นปะ
โอ้ดาราใส่เพียบเลยอะ
อืมว่าโอเคนะร้านเนี้ย
อุ้ยตัว
ถ้าชอบก็ซื้อเลยอ่า
อุ้ย ดีจังเลย
มันมีอยู่ร้านเดียวในตลาดเดียวหาร้านอื่นไม่เจอแล้ว
เนาะร้านนี้เลิศสุดแล้วเนาะตัวไหนเดียว
อืมใช่ว่าแต่คนขายอยู่ไหนอะ
อ๋อนั่นน่ะดิ
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
อยู่นี่เองน้องๆสนใจตัวไหนเลือกได้เลยนะ
แหม
โอ้ตะกี้อยู่ร้านด้วยเหรอไม่เห็นเลย
นี่นอนอยู่ข้างในวันนี้ตลาดคนไม่ค่อย
อืม โอ้โห
อ๋อ
เดินนะมันเงียบ
สงสัยจะขายดี
จริงจริงจริงพี่วันวันวันนี้ไม่ค่อยมีคนเลย
อ่าเลือกมา
อืม
อืม
หูร้านพี่เจ๋งนะ
สักตัวหนึ่ง ลดทุกตัวเลยร้อยเก้าเก้าอ่ะ
ร้อยเก้าเก้าเหรอ
ใช่
ทำไมร้านพี่ดาราใส่เยอะจังเลยอะคะ
โอ้ยเป็นแน่นอนนี่ว่าล่าสุดนี่ตัวนี้นี่นี่นี่
เนี่ย
หืม
ตัวนี้นี่ดาราเวียดนามมาถ่ายหนังนี่เขาซื้อไปใส่
เหรอ
จริงป่ะ
โห
เออ
แล้วทำไมมันยังอยู่ร้านพี่อะ
ฮะพี่ก็เย็บหลายตัวไง
อ๋อ
อ๋อโอเค
เนี่ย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 ถามอย่างเงี้ยวอแล้ว
ได้ได้
เออเออเออ
วอแล้ว
ได้ได้
อย่าไปพูดอย่าง
วอแล้ว
ขอโทษโทษโทษครับโทษ
นี้สิ
นะ
ครับโทษครับ
เออหุย
ให้สมชื่อหน่อยนี่
งั้นโอเคเลยอะเนาะ
เออ ลองไหมอ่ะใส่ถุงเลย
เอาตัวนี้แหละเอาตัวนี้แหละ
จะลองก่อนเปล่า
ไม่
ตัวนี้เลย
มาลองก่อนตรงนี้เนี่ยลองลองตรง
ไม่อะ
อ่ะเอาอะไรอีกอ่ะตัวนี้ไหมตัว
นี้
เขาอยากเหมือนดาราเวียดนาม
นี้ไหม ตัวนี้ไหม
เฮ้ย
อ่ะ
เอาตัวนี้แหละค่ะ
เอ้ย
ตัวเนี้ย
ตัวนี้เหรอ
อืม
ตัวเดียวเหรอตัว
อ่าตัวเดียว
ตัวเดียว
เดียวพี่ไม่ลดนะ
ตัวเดียว อ่ะ
อืม
อ่าโอเค
ไม่ลดเหรอ
ไม่ต้องลดหรอกตัวเองเขาอยากเหมือนดาราเวียดนาม
อ่ะ
อืม
ถุงล่องหนนะโปรโมชั่นใหม่ของเรา
อืม
ขอบคุณค่ะ
อ่าเต็งก็จ่ายเงินเขาดิ
อืมตั้งไหน
อ้าว
มา
ตั้งมา
อืม
อืม
เดี๋ยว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 เท่าไหร่นะ
ร้อยเก้าเก้าอ่ะเร็วร้อยเก้าเก้า
ของแบรนด์เนมทำไมถูกจังอะคะ
โอ้ยก๊อปเกรดเอ
อ่ะร้อยเก้าเก้า
อืม โหรวยนะเนี่ยร้อยเก้าเก้านี่ให้มาซะเต็มเลยเออน้องโอเค
อืมเดี๋ยววันหลังมาซื้อใหม่นะพี่
อ่ะ
อืม
เจอกัน
อืมสวยอะต้องใส่แบบนี้เนาะ
ใช่ป่ะ
ต้องใส่สวยแบบนี้แน่เลยอะเออ
นี่แบบผ้าอย่างงี้ด้วยนะเนี่ยเอง
เออ
อืมนั่นไม่มีร้านอื่นแล้วเหรอเราเรามาตั้งไกลไม่มีร้านอื่นเลยเหรอโอเค
เดี๋ยวลองไปดูตรงนู้นมา อุ้ยซื้อมาก็แพงอ่ะ ไม่น่าเห็นแก่รูปดาราเลยอ่ะใส่ก็ไม่ได้ดูสิมีครึ่งเดียวคอก็อุ้ยมันเข้าไม่ได้ติดแขนเนี่ย โหลุงนี้ลองที่ร้านกูดี
ความชอบก็เป็นเหตุผลที่ทำให้หลายคนแต่งตัวแตกต่างกันไป รวมถึงปัจจัยในกระเป๋าสตางค์ด้วยนะครับ ทีนี้อยากรู้ครับว่าการแต่งกายตามแฟชั่นของดาราหรือคนดัง ส่งผลให้เราอยากแต่งตัวตามเขาได้หรือเปล่าครับ
สำหรับเมืองไทยค่ะต้องบอกเลยว่าเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะตามดาราตามคนดังเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ย คือแบรนด์เสื้อผ้าเองก็ตามเวลาเอาไปให้ดาราใส่หรือเอาไปให้เซเลบคนดังใส่เนี่ยมันมักจะมี ผลดีต่อยอดขายเสมอเพราะว่าคนเนี่ยมักจะซื้อตามและใส่ตามแต่ว่าเอาจริงๆแล้วอะค่ะมันก็ขึ้นอยู่กับ ก็อย่างที่บอกบุคลิกของแต่ละคนด้วยสมมติว่าแบบชอบคนนี้มากแต่เขาใส่มาแล้วเขาสวยมากแต่เราเราไม่ใช่หุ่นแบบเขาเราก็ทดลองดูก็ได้ไงคะอย่างที่บอกว่าเอออาจจะหน้าตาคล้ายๆกันสไตล์คล้ายๆกันแต่อาจจะไม่ต้องเหมือนก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ปิ๊บรู้สึกว่าการที่แต่งตัวตามดารา ตลอดเวลามันก็ไม่ได้ไม่ใช่ข้อดีขนาดนั้นนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตัวตนของเราอ่ะมันก็จะหายไปด้วยความเป็น อัตลักษณ์ความเป็น ของตัวตัวตนของเราเองมันจะ มันจะถูกกลืนไปกับกระแสของแฟชั่นอย่างเงี้ยค่ะ บางทีคือเราเราแค่รู้ว่าดาราเขาฮิตเขาใส่อะไรกันเราหยิบมาชิ้นสองชิ้น แล้วเราก็เอามา mix and match กับของแบบของเราเองก็ดีกว่า คำว่าเทรนด์น่ะตอนนี้เดี๋ยวนี้มันยิ่งกว้างมากแค่โทนสีที่เขาฮิตกัน สมมุติว่าเราพูดว่าตอนนี้สีชมพูฮิตมากเราเลือกอะไรที่หยิบสีชมพูมานิดนึงเราก็อยู่ในเทรนด์แล้วถึงแม้แบบเสื้อผ้าเราไม่ได้เป็นแบบที่เขาเดินในแฟชั่นโชว์ก็ตามอย่างเขาฮิตการใส่กางเกงขาบานมากอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราหยิบของแต่เราหยิบมาแต่ว่าขาบานเรานะบานนิดเดียวมันก็ยังได้อะไรเงี้ยคือแค่เรารู้สึกว่าเราหยิบมานิดๆหน่อยๆแต่มันเหมาะกับ เหมาะกับนิสัยเราบุคลิกเราแล้วก็ character แบบเรามันก็มันก็รอดแล้วอะไรเงี้ยเราก็อยู่ในเทรนด์เราไม่ได้ตกกระแสอะไรเงี้ยค่ะ
เอ้าฝัน
หืม
วันนี้ไม่ไปไหนเหรอ
ไม่อ่ะ
โอ้ยแปลกๆสงสัยฝนจะตกนะเนี่ยวันเนี้ย
ทำไมอ่ะ
เปล่าก็เห็นปกติชวนไปซื้อเสื้อผ้าทุกวันวันนี้เห็นอยู่บ้านอืม
เดี๋ยวนี้เขาไม่ไปเดินเลือกซื้อกันแล้วเขามีแอปเลือกซื้อเสื้อผ้าได้เลยเนี่ยกดปุ๊บส่งปั๊บกดปั๊บส่งปิ๊งอุ้ยเลิศๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
ฮะโอ้ยไอเราก็นึกว่าจะเลิกซื้ออุตส่าห์หลงดีใจ
จะเลิกได้ไงเสื้อผ้าไม่ค่อยจะมีใส่เลยเนี่ย ดูสิ โอ้โห มันต้องมาเลือกในนี้เนี่ย อุ้ยว่าแล้วมีแต่สวยๆมาช่วยเลือกหน่อยเร็วๆเร็ว
เราเนี่ยนะ
เร็วๆมาเลย ไม่ใช่แกจะเป็นใคร มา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  โอ้โหซื้อสามแถมหนึ่ง เนี่ยชุดนี้ได้ไหมใส่ตอนเช้า อันนี้ใส่ตอนเย็น
มัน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 เหมือนกับจะเคยมีแล้วแล้วก็เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมต้องใส่ตอนเช้าตอนเย็น
มันก็ต้องมีแบบเออคนละ feel อย่างงี้ไงเช้าเช้ากลางวันเย็นอะไรอย่างเงี้ยมันแบบแดดแรงแดดเบาแบบค่ำอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องนิดนึงเนี่ย
โอ้ยถ้าต้องแบ่งเวลาขนาดนี้เอาชุดตอนดึกไปด้วยไหม
เฮ้ย ความคิดดี มาแล้วอันนี้ดีกว่าอุ้ยปาดไหลเลิศเลิศ
อืมจะไหวไหมเนี่ยจะไหวไหมเนี่ยโอ้ยตายตายตาย โอ้ย
ชุดตีหนึ่ง
พูดถึงร้านค้าออนไลน์ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะครับทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง และยังเปรียบเทียบราคาได้ทันทีอีกด้วย
เคยซื้อครับ
เคยซื้อออนไลน์เพราะว่า ไอแบบที่เราอยากได้อะบางทีเราไปเดินหาตามตลาดเนี้ยมันไม่มีแบบนี้อะไรเงี้ยไปเจอร้านที่ขายก็คือซื้อเลยแล้วแบบราคาก็ไม่แพงมากอย่างบางร้านก็มีส่วนลด
ก็เคยซื้อนะบ่อยเลย ซื้อเพราะว่าบางทีไม่ได้มีเวลาออกไป แล้วก็ เสื้อผ้าบางอย่างมันก็ยังไม่มีขายตามตลาดในอินเทอร์เน็ตมันจะมีเร็วกว่า มันจะมีแบบใหม่กว่าแบบเนี้ย
เคยซื้อออนไลน์ครับ เหตุผลก็คือซื้อให้คนอื่น
ออนไลน์นี้ถ้าเป็นส่วนใหญ่ซื้อซื้อพวกของ ยูสมือสองนะฮะอะไรพวกนี้ของเก่าอะไรพวกนี้หน่อยครับผม
เคยค่ะ ก็มันมีให้เลือกเยอะค่ะ แบบมันมีให้เลือกเยอะ แล้วก็ราคาก็ ถูกกว่าข้างนอก
อืมเคยซื้อ อย่างเหตุผลของการซื้อก็คือหนึ่งราคาแล้วก็ เอ่อแบบเขาอะถูกใจเรา ซึ่งเราก็ ไม่สามารถมันเราไปเดินที่ตลาดหรือไปเดินตามห้างมันไม่มีแบบนี้แต่ในออนไลน์เขาหาให้เรามาได้ที่ที่ที่เป็นแบบที่เราต้องการ แต่ถ้าจะช็อปก็คือส่วนใหญ่จะเป็นแบรนด์พวกเกาหลีฮ่องกงอะไรไป ซึ่งแบรนด์ของไทยไม่ค่อยมี มันจะมีเฉพาะในเว็บที่เขา เป็นแฟนเพจมาเนี่ย
เคย เพราะว่าไม่มีเวลาไปเดินช้อปปิ้ง เคยซื้อค่ะ เหตุผลที่ซื้อก็คือมันค่อนข้างสะดวกแล้วบางทีแบบรูปแบบในนั้นมันมันไม่พบเห็นตามท้องตลาดทั่วไปนะคะเลยซื้อมา
ถ้าเป็นซื้อเสื้อผ้ายังไม่เคยพบปัญหา
แต่ปัญหาไม่ค่อยพบ
ก็เคยพบนะแบบว่าสส่งมาแบบผิดสีผิดไซส์อะไรแบบเนี้ย
ปัญหาก็ไม่ไม่เคยเจอครับ
มีบ้างนิดหน่อยครับอย่างพวก เนื่องจากสภาพเป็นของมือสองแล้วก็มีตำหนิบ้างอาจจะมีกระดุมหลุดบ้างแต่ว่าเรามาย้ำได้อะไรพวกนี้เอาก็ได้ครับผม
แบบไม่ตรงด้วยแล้วก็ไซส์ไซส์ไม่ไม่เหมือนก็ไม่เชิงไม่ได้มาตรฐานแต่ก็คือไซส์เหมือนคลาดเคลื่อนนะคะ
มีค่ะไซส์ไม่ได้ใส่ไม่ได้ตัวเล็กไปอะไรเงี้ย
ก็เคยไซส์ไม่ตรงกับที่แจ้งอะไรเงี้ย
ก็เคยนะคะบางทีซื้อมาใส่ไม่ได้ไม่ตรงตามรูปแบบบางทีแบบไม่สวยเลยค่ะอะไรเงี้ยค่ะ
เคยค่ะบางทีสั่งมาแล้วไซส์มันไม่ตรงกับ ที่เราสั่งไปอย่างเงี้ยค่ะ
คือพฤติกรรมของคนทุกวันนี้ก็ก็ต้องต้องบอกว่าเออก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคะ อย่างเช่นการซื้อของออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นสินค้าแฟชั่นเป็นเสื้อผ้าเป็นกระเป๋าเป็นรองเท้าเป็นอะไรเนี่ยเราจะเห็นการโฆษณาไม่ว่าจะเป็นใน Facebook หรือใน Instagram เนี่ยเยอะมากเลยนะคะแล้วก็นะข้าวของต่างๆจะเห็นจะสังเกตว่า มันก็ดูดีอะนะมันก็ดูดีเพราะเราเราเราเห็นด้วยตาเฉยๆนะคะ ทีนี้ราคามันก็เป็นส่วนสำคัญมากจะสังเกตว่าข้าวของที่ให้การซื้อออนไลน์เนี่ยราคาจะไม่สูงมาก นะคะ ผู้บริโภค พอเห็นนะเรียกว่าตาเห็นก็เกิดความอยากได้อาจจะอยากได้พออยากได้ก็ลองตัดสินใจดูนะคะตัดสินใจแล้วทีนี้ก็คือว่าถ้าหากว่าการทำธุรกิจตรงนี้มันอยู่บนพื้นฐานของความซื่อสัตย์นะเอาของที่มาขายก็เป็นของที่ดีมีคุณภาพสมราคาอะไรต่างๆแล้วก็ไม่โกงผู้บริโภคไม่โกงลูกค้าเนี่ย ธุรกิจเนี่ยมันก็อาจจะอยู่ได้ผู้บริโภคก็อาจจะมีความพึงพอใจ เพราะว่าความพอใจในเชิงการตลาดเนี่ยแปลว่าสิ่งที่ได้เท่ากับสิ่งที่คาด ถ้าเขาคาดหวัง ว่าเขาจะได้อะไรแล้วเขาได้ตามนั้นนะเอาเอาแค่ได้ตามนั้นพอใจเกิดแล้วนะ นะคะเมื่อความพอใจเกิดเนี่ยก็จะทำให้เขาเกิดความรู้สึกว่าเขารู้สึกดีอ่ะคือเขาพอใจ นะแล้วสมมุติว่าเขาสั่งซื้อเสื้อผ้าเขารู้ตัวเองไซส์อะไรนะคะเพราะมันจะต้องมีการระบุข้อมูลให้ใช่ไหมอ่าไซส์นู้นไซส์นี้ไซส์นั้นความยาวความกว้างต่างๆนะสั่งมาแล้วของมาถึงภายในเวลาที่กำหนดนะคะอ่าเปิดกล่องดูต่างๆทุกอย่างก็เป็นตามนั้นผู้บริโภคจะเกิดความรู้สึกพอใจ เพราะฉะนั้นพอพอใจแล้วเนี่ย บอกต่ออันนี้เป็นธรรมชาติของคนเลยถ้าพอใจไปเล่าให้เพื่อนฟัง พอไปเล่าให้เพื่อนฟังบอกต่อหรือบางทีอาจจะเข้าไปพูดในโซเชียลนะคะอ่ะมันก็จะรู้กันในวงกว้างขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ถึงบอกบอกว่าการสร้างความพึงพอใจลูกค้าเป็นจุดสำคัญมากเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญคือถ้าเราซื่อสัตย์กับลูกค้าทำให้ลูกค้าพอใจก่อน ลูกค้าจะตามซื้อเอง ยิ่งทำให้ลูกค้าประทับใจ ประทับใจนี่แปลว่าได้มากกว่าที่คาด เพราะฉะนั้นไอ้การที่ได้มากกว่าที่คาดเนี่ยก็จะทำให้ลูกค้าเกิดความประทับใจมากขึ้น อันนี้สูงกว่าพอใจนะคะ ลูกค้าจะสามารถที่จะไปพูดบอกต่อบอกต่ออะไรต่างๆเนี่ยด้วยความเต็มอกเต็มใจเลยนะคะ แล้วอาจจะไปชวนด้วยนะ นะไอ้พอใจอาจจะบอกต่อเฉยๆแต่ถ้าประทับใจนี่ชวนเลยว่าต้องมาซื้อนะต้องอย่างนู้นต้องอย่างนี้นะฉันซื้อแล้วฉันมันดีอย่างนู้นดีอย่างนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเชิญชวนจากจากลูกค้าด้วยกันเองเนี่ยเราถือว่ามันสัมฤทธิ์ผลมากๆเลยมัน effective มากๆในการที่จะประชาสัมพันธ์สินค้านั้นออกไป เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำไมถึงมีการซื้อของขายของออนไลน์เพราะว่า คือความสะดวก คือความสะดวกลูกค้าไม่จำเป็นที่จะต้องเอาตัวเองไปถึงร้าน นะคะไปถึงร้านแล้วไปเดินเลือกหมดเวลาไปอีกอะไรต่างๆนานาซึ่งอันนี้คือพฤติกรรมสมัยก่อนจะซื้อเสื้อผ้าซื้อรองเท้าต้องไป แต่ทุกวันนี้เนี่ยนะลูกค้าก็ติ๊กเข้าไปว่าไซส์อะไรขนาดอะไรความยาวความกว้างอะไรต่างๆจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าเลือกได้ เลือกได้แล้วราคาถูกมันประหยัดเงิน ประหยัดเวลา ประหยัดเงินประหยัดเวลาคือลูกค้าลองคำนวณดูแล้วคุ้ม ไลฟ์สไตล์ของคนบางคนอาจจะไม่มีเวลาไปช้อปปิ้ง นะคะเพราะนั้นก็ซื้อของออนไลน์แล้วได้ของเลยเนี่ยแล้วถ้าหากว่าเขาซื้อแล้วสมมติซื้อครั้งที่หนึ่งนะ แล้วเขาพอใจครั้งที่สองตามมาแน่นอน แล้วถ้าครั้งที่สาม สอง สามนั่นคราวนี้ชวนคนอื่นละเขาจะชวนคนอื่นให้มาเป็นลูกค้าของ ธุรกิจนั้นด้วย เนี่ยค่ะมันถึงเกิดเรื่องของการซื้อเข้าซื้อของออนไลน์ซึ่งจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าในบ้านเราเนี่ยก็รับความนิยมนะ เห็นเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะโอ้โหเยอะมากเลยอ่ะนะคะแล้วราคาก็เรียกว่า มันก็ไม่ไม่ไม่ได้แพงมากอยู่ในวิสัย แต่อันนี้ก็ต้องกลับมาที่ว่าต้องมีสตินะนะก็ต้องมีสติไม่ใช่เห็นของราคาราคาถูกแล้วดูสวยดูดีเนี่ยเราก็จะเอาเอาเอาอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่ใช่นะคะ
แล้วถ้าเกิดว่าสินค้าที่เราซื้อทางออนไลน์เนี่ยปรากฏว่าพอได้มาแล้วมันเป็นของปลอมไม่ใช่ของแท้อย่างที่โฆษณาไว้แบบนี้เนี่ยเราสามารถเอาผิดผู้ค้าได้อย่างไรบ้างครับ
เรื่องของการซื้อสินค้าที่ได้ไม่ตรงกับโฆษณาหรือเป็นสินค้าที่ปลอมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราบางทีเรา เราอาจจะแบบ ถ้าบางคนเนี่ยมันมันขี้เกียจไปเปลี่ยนละก็ก็ทิ้งไปแต่ว่าตรงนี้มันจะอาจจะทำให้คนขายได้ใจนะครับโดยหลักจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ ซื้อสินค้าได้ไม่ตรงกับต้องความต้องการเราหรือปลอมเนี่ยเราควรจะติดต่อผู้ผู้ขายเลยนะครับว่าสินค้าของคุณเนี่ยมันมันไม่ได้ตรงตามที่เราต้องการแล้วก็เป็นสินค้าปลอมเราเราขอเปลี่ยนหรือว่าเอาเอาของที่เป็นจริงขึ้นมานะครับ กรณีที่เขาไม่ไม่ทำตามนั้นนะครับเพราะบางทีเนี่ยมันเป็นอาจจะเป็นการซื้อขายทางออนไลน์ บางทีเราเราจะส่งคืนไปซึ่งซึ่งบางทีมันก็เสียเวลาแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะคืนมาหรือเปล่านะครับบางทีเราอาจจะใช้วิธีการหนึ่งก็คืออาจจะต้องไปร้องเรียนที่สคบเลยนะครับการร้องเรียนสคบเดี๋ยวนี้ไม่ยากนะครับสามารถร้องเรียนที่ออนไลน์ได้ไปที่เว็บของสคบได้เลยอันที่หนึ่ง สองก็คือคุณสามารถที่จะไปไปที่สคบเองนะครับถ้าอยู่ในในต่างจังหวัดเนี่ยคุณสามารถไปร้องที่ได้ที่ศาลากลางศาลากลางก็จะมีสคบนี่หน่วยงานนี้อยู่นะครับ แล้วก็ถ้าในกรุงเทพเนี่ยผมแนะนำที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็จะรับเรื่องนะครับการรับเรื่องของเขาเนี่ยเขาก็จะรับเรื่องเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมีหมายเรียกไปเลยนะครับภายในสามสิบวันนับตั้งแต่วันที่เราไปไปร้องเรียนนะครับเขาก็จะไปเรียกทางผู้ประกอบการมานะครับว่าให้มาให้มาพบแล้วก็พูดคุยกันในเบื้องต้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็ก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับส่วนใหญ่เขาก็จะอาจจะเปลี่ยนให้หรือว่าคืนเป็นเงินให้นะครับซึ่งหลักการในสคบในต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพก็เหมือนกันนะครับ
ท้ายที่สุดแล้วนะครับไม่ว่าจะซื้อออนไลน์ออฟไลน์ซื้อที่ร้านหรือซื้อที่บ้านครับการตัดสินใจเช็คข้อมูลอย่างรอบคอบเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็อย่าตามเทรนด์แฟชั่นจนเกินไปไม่อย่างนั้นอาจจะเดือดร้อนตัวเราเองได้ในที่สุดนะครับทั้งหมดนี้คือรายการรู้ทันสื่อในวันนี้คุณผู้ชมท่านใดอยากจะรับชมรายการของเราย้อนหลังไม่ว่าจะตอนนี้หรือว่าตอนอื่นๆก็สามารถคลิกได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี นะครับรวมถึงท่านใดที่มีข้อเสนอแนะอยากติชมรายการก็ส่งมาได้ตามข้อมูลที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้เลยส่วนวันนี้หมดเวลาของรายการเราแล้วผมตูนวรัตน์และทีมงานทุกคนลาไปก่อนขอบคุณสำหรับทุกการรับชมและสวัสดีทุกท่านครับ